กระเป๋าหนึ่งใบ กับเงินแม่ให้อีก400เข้าเมืองฝันเพื่อวันคอย ผู้บ่าวส่ำน้อยเข้ามาขายแฮง อายุ15ต้องจากบ้านมาเพราะนา แห้งแล้ง เข้ามาประชันขัน แข่ง ขายแห้งเพื่อแลกเงินตรา เช่าห้องน้อยๆอยู่ที่ท้ายซอยเพื่อต่อฝัน สมัครเข้าเป็นบ่าวโรงงาน ค่าแรงนั้นพอได้เยียวยา ความหูมันน้อย งานหนักสิคอยทนสู้ฟันฝ่า อดแน่หิวแน่บ่ว่า สิคอยก้มหน้า กัดแข้วฝืนทน ทุกท้อมีบ้าง เมื่อเข้ามายังในเมืองหลวง แม่อย่าได้คอยเป็นห่วง ลูกมาเพื่อทวงสิทธิ์จากความจน สิจำคำแม่เว้า ให้ลูกอดเอาเด้อลาอย่าบน ให้ฮู้จักอดจักทน ย้อนเฮาจนเด้อลูกหลา แม่ ได้เงินจากก่อนแล้วลูกสิย้อน เอาความฝัน ปีนี้คงบ่ได้กลับบ้าน ลูกขอสู้งานอย่างไม่อ่อนแอ เอาไว้ปีหน้า12 สิงหาพุ้นเด้อแม่ สิหอบเอาฝันบ่ยอมแพ้ ไปก้มกราบแม่บนตักที่คอ